คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 2 วัน ควรได้รับคำแนะนำ เนื้อหาภายในอาจมีความรุนแรง และภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องวงเล็บอันจะกูด โอเค ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลย โอเคเดี๋ยวไปดูก่อน ในตู้มีอะไรกันบ้าง ไหนดูเด้ โอ้ยเกลือทั้งนั้นเลย AK นะครับ โอ้ยังสวยอะเพื่อนๆดูดิ ตอนนี้เราสุ่มบัตรฟรีไปก่อนครับ มา โอ้โห24 วันจบแล้ว ฮัลโหล มาดิ ออกมา ออกมา ถาวรหน่อยเด้ โอ้ยมีอะไรเลยอะ ท่านผู้ชม ทำไมมันเกลืออย่างงี้ สายฟรีครับผมสายฟรีครับไม่ใช่สายเติมนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูลัคกี้ดีกว่า มาจังหวะนี้มา โอ้ยเกลือทั้งนั้นเลย ไหนโกลยอนดิ โอ้โหเชิญมาอะไรตอนนี้วะเนี่ยเย็ดเค โอ้ยเอ้าโอ้โห มาได้ไงครับฮัลโหลท่านผู้ชม โอ้โห ถาวรเฉยไอ้คนเมื่อกี้เชิญมาปุ๊บได้ถาวรเลยนะครับ โอ้โหต้องไปขอบคุณเขาสักหน่อยละ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับไม่รอช้าครับ
Okay.
เสียเวลาครับเสียเวลา ภาษาอะไรวะเนี่ยฮัลโหลพูดอะไรกันเนี่ยพวกคุณเนี่ย โอ้โหจบแล้วเราเจอเพื่อนครับ เจอเพื่อนเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับ <laughs> ฮัลโหลเพื่อนเราเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับโอ้โหมาจากโลกไหนวะเนี่ยพวกท่านเนี่ย พวกท่านพูดภาษาอะไรครับเนี่ย อย่างเฟี้ยวโอเค เราไปดูในเกมเลยครับจังหวะนี้เราก็ถึงพื้นแล้วนะครับผม
Okay.
จับปืนได้โอ้โหมีคนครับ ผมเห็นคนนะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปหาเขาเลยนะครับนั่นไงนั่นไงเราวิ่งไปเลย จังหวะนี้เราไม่ต้องเก็บอะไรมากครับ มีลูกซองกับ P90 ครับจังหวะนี้โอ้ดูเพื่อนเราแต่งตัวโคตรโหดเลยเมื่อกี้นะครับ อย่างเท่อะครับฮัลโหล จังหวะนี้ต้องวิ่งไปแล้วไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยนั่นไงมันเอ้ยโอ้โห มือลั่นมือลั่น เอ้ยเอ้ยไหนมันอยู่ไหนแกอยู่ไหนแกอยู่ไหนโผล่มาได้ดิฮัลโหลไหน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  เฮ้ยเอ้ยยิงอะไรโอ้โหบ้าแล้วปืนลั่นอีกแล้วโอ้โหตื่นเต้นยังเลยไหนไหนไปจังหวะนี้เจอแล้วกระโดดยิงตุ้มตุ้มโอ้โหดาวไปดีสองโอ้โหเฮ้ยเอ้ยใครยิงใครยิงอ่ะลบลบโอ้โหเกือบแตกเลยมั้ยล่ะโอ้ยมาจากไงวะเนี่ย
Okay.
โอ้โหเลยนะครับท่านผู้ชมที่ผมเจอเก็บเสียงนะ ยิงมาจากไหนไม่รู้นะ เกือบแตกครับโอ้โหเอาใครใครโอ้โหตกใจหมดแม่งเพื่อน เพื่อนมาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลยเนี่ย เก็บแล้วนะเกือบเจอลูกซองยัดหน้าแล้วมั้ยล่ะ โอ้โหยิงอยู่นั่นครับ2-3ตัวเลยครับ ไปดิเพื่อนแกออกไปก่อนเลยแกนำเลยนะ เดี๋ยวข้าตามไปนะ
Okay.
โอเคเพื่อนก็ยังไม่กล้าไปนะครับเดี๋ยวผม ยิงขู่มันก่อนโอเค ตอนนี้เพื่อนก็ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปเลยเอ้าเพื่อนข้าเจอยิงซะแล้วโอ้โหแล้วใครมายิงข้าเนี่ย เอาไอ้นี่มายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวแกเจอหัวไปดินี่เอาไม่แตกยิงซ้ำอีกยิงอีกยิงดาวนี่แตกไปสิครับไอ้สอง อี ไปดูเพื่อนเราหน่อยดิ ไหนเพื่อนแตกยังเอาเพื่อนแตกแล้วแล้วใครมายืนอยู่ตรงนี้ยิงลูดไปลูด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 เอาลูดลูดเอ้ยวิ่งวิ่งดิเอ้ยเอ้ยทำไมยิงไม่ได้เอ้ยวิ่งไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โหดาวเลยครับมันโหลเมื่อกี้ผม กดวิ่งไม่ได้นะไม่รู้เป็นไรนะหลอนนะ ปุ่มหลอนโอเคเพื่อนมาช่วยได้พอดี ขอบใจมากเพื่อนขอบใจมากจังหวะนี้เราต้องรีบไปซ้ำมันเลยนะครับ มันเจ็บมากไอ้ตัวนี้ครับยิงเกือบแตกแล้ว โอ้ยจะวิ่งขึ้นไปเดี๋ยวหลบก่อนดีกว่าเลือดเราไม่เต็มปั๊มยาก่อนครับจังหวะนี้ เราต้องปั๊มยาก่อนครับท่านผู้ชม ไม่งั้นเราจะพลาดได้นะครับ โอ้ย ตื่นเต้นเลยเมื่อกี้กดไม่ได้โคตรเซ็งเลย ปุ่มร้อนนะครับ เขาเสียเลยครับ Free Fire เนี่ยมันเวลาเราเล่นในโทรศัพท์นะปุ่มมันชอบร้อนนะครับ เอายังไงดีนะจะขึ้นไปไม่ขึ้นทางนู้นก็ยิงกันยังเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูทางนี้กันดีกว่าครับปล่อยให้เพื่อน เพื่อนจัดการแล้วมั้ง เราใครมันไม่ยิงกันอยู่ตรงนั้นตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะ ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ ยังไงโอ้มันเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วมันอยู่บ้านไม้นะครับ นี่นี่เอายิงไม่โดนยิงไม่โดนยิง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 ไม่โดนโอ้โหยิงไม่โดนโอ้โดนครับโดนแล้วโดนแล้ว เอาติดตัวเลยเอา โอ้โหจังหวะนี้ดันเลยนะครับ มันเจ็บนะครับผมว่ามันต้องวิ่งมาหลบอยู่บน โรงพยาบาลแน่นอนครับจังหวะนี้เราต้องวิ่งไปชาร์จเลยนะครับ ปล่อยช้าไม่ได้นะครับนั่นไงมันนั่งปั๊มยาอยู่ลูดไปนี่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 นั่งทำอะไรสองนี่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 แตกไปดีไอ้สอง
Okay.
รู้จักไหมค่าเนี่ยชุดโกนะครับ ชุดโกแบบฆ่า ไปครึ่งแมตช์นะครับแมตช์นี้เราฆ่าไปครึ่งแมตช์เลยนะครับ ชุดฟรีแต่ว่ายังโหดนะครับใส่ชุดนี้ท่านผู้ชมจะเล่นโหดขึ้น3 ล้านเท่านะครับโอ้โหนี่ผมไม่อยากจะโม้นะครับ ไอฮิไอฮิไอฮิ โอ้ยถ้าท่านผู้ชมได้ชุดนี้มาโอ้นี่โอ้โหยิงให้เพื่อนครับโอ้โหสวยมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะแตกนะเพื่อนจะแตก เอายังไงเพื่อนสู้ไหวไหมเนี่ยเพื่อนยิงยิงอ่ะเราช่วยยิงเพื่อน เพื่อนเราจะไหวไหมเนี่ยอย่างนี้ต้องวิ่งไปแล้ว เอาเพื่อนดาวโอ้โหจังหวะนี้ยังไงดีมันอยู่ไหน เอ้ยยังไงบนบ้านเอวลูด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 ไปแตกไปดิสวยสวยเอาเพื่อนตายซะงั้นโอ้ย เพื่อนเราจากไปแล้ว น่าเสียดายนะครับ คนเมื่อกี้โหดนะครับเล่นดีนะ โอเคจังหวะนี้เราก็ได้ตัดมา ถึงตอนนี้แล้วครับ เราเจอคนแล้วครับ เอายิงอะไรเนี่ยยิงอะไรเนี่ย ยิงไม่โดนครับยิงไม่โดน เอายิงยิงเอายิงไม่โดนอีกแล้วยิงไม่ทันนะวิ่งเร็วมากครับ วันนี้ต้องดันแล้วนะครับอ๋อเพื่อนยิงอะไรวะเนี่ย เพื่อนกูยิงอะไรวะเนี่ย หลอนหรือเปล่าเพื่อน เฮ้มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนไหนอยู่ไหน แกออกมาซะเดี๋ยวนี้แกอยู่ไหน ฉันหาแกไม่เจอเลย ออกมาเดี๋ยวนี้ เอาเพื่อนเพื่อนโอ้โหเพื่อนผมดาวซะงั้นโอ้โหแตกเลยครับโอ้โห โอ้ยโอ้ยมี2ตัวครับโอ้ยยังไงครับเนี่ยจังหวะนี้ มาเด็บนี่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 โอ้โหดาวหนึ่งครับจังหวะนี้ซ้ำเลยโอ้โหแตก2ครับสวยครับสวยสวยพี่สวยครับ เราไม่รอดแล้วครับเมื่อกี้2ตัวแล้ว มันน่าจะโดนเพื่อนยิงเจ็บนะครับเลยแตกง่ายครับเอาโอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนเก็บเสียงมาจากไหนเนี่ยโอ้โหอุ้ยโอ้ยเกือบแตกครับท่านผู้ชม แม่งยิงคมมากเลยนะครับคนนี้น่าจะโหดมากแน่นอนเลย มันน่าจะแรงแบบแรงทองนะครับคนนี้ยิงอย่างคมครับ ไหนนี่มันอยู่ไหนผมยังไม่เห็นมันนะนั่นไงมาแล้วมันมาแล้วโอ้แต่งตัวอย่างกากจังหวะนี้ลูดลูดลูดโอ้โห เย็ดขี้โอ้โหโคตรเซ็งเลยโอเคเราก็เล่นใหม่นะครับ ขอแก้ตัวนะครับตาหนึ่งครับ โอ้จังหวะนี้แตะเป็นหนึ่งครับสวย
Okay.
เมื่อกี้พลาดนะครับเลือดไม่เต็มนะครับก็เลยพลาดนะครับ โอเคเดี๋ยวแมตช์นี้เราจะมาแก้มือใหม่นะครับ แมตช์เมื่อกี้เราก็ได้ไป6 kill นะครับ มาดูแมตช์นี้จะได้กี่ kill เอ้าไอ้นี่มายังไงวะเนี่ยโอ้โห ลูดเลยครับลูดโอ้โหไม่แตกโอ้โหเยอะมากนะครับโอ้โห พีทยังเดือดนะครับตอนนี้เราลงพีทนะครับโคตรเดือดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เป็น1 kill นะครับ เราจะตามหาตัวเมื่อกี้นะครับมันไวมากนะ นั่นไงเจอแล้วยืนโล่งๆนี้ยิงไปดิยิงไปดิ เอากระสุนหมดยิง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 โอ้โหดาวหนึ่งครับซ้ำเลยจังหวะนี้ต้องซ้ำให้แตกสวย โอเค
Okay.
คนเยอะมากครับอย่างเดือดนะครับพีทนะครับ อันนี้ผมเล่นโหมดธรรมดานะไม่ใช่โหมดแรงนะครับ ยิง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  กระสุนปืนก็หมดด้วยนะครับตอนนี้ท่านผู้ชม โอเคเราไปหากระสุนปืนก่อน กระสุน AR หมดนะครับ โอเคได้มาแล้ว1แม็กนะครับ สวย โอ้ย ยิงมันเลยนะโอ้โหตัวนี้มันเป็นงานนะ นี่แน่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 เป็นงานแล้วนี่แน่ดาวไปสิ2ดาวไปดี เอาอันนี้ยืนทำอะไรนี่ดาวไปอีกหนึ่งนะครับ ซ้ำเลยครับซ้ำเลยเดี๋ยวมีคนรัดนะซ้ำเลยครับแตกหนึ่งครับสวยพี่สวยเอาอันนี้ขับรถทำอะไรฮะขับรถทำอะไรฮะ
Okay.
จะมาชุบเพื่อนเหรอจะมาชุบเพื่อนเอากระสุนหมด 7K ไหน ยิงไม่โดนครับว่าวนะครับ โผล่มาดิยิงนี่แน่เอาไม่ใช่นี่ว่า รถนี่ว่า เอาจะวิ่งอย่างนี้ก็สวยครับเอาซับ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 โอ้โหสับไม่โดนเลย อย่างกากเลยเปลี่ยนปืนครับตอนนี้ M60 ดีกว่า ไหน นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่นี่ดาวไปหนึ่งครับดาวไปหนึ่งซ้ำเลยซ้ำเลยโอ้โหโดนเมื่อกี้อย่างเยอะนะครับ 4-5 ตัวเลยนะ มีคนครับตอนนี้มีคนนะได้ยินเสียงตีนครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องหากระสุนปืนกันนะ โอเคเราได้แม็กแล้ว มีคนนะครับผมได้ยินเสียงคนครับอยู่ข้างล่างครับ ผมต้องดักรอนะใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม ตานี้เราจะเอาที่หนึ่งนะตามเมื่อกี้เราพลาดนะครับเลือดเราไม่เต็มโอเคเจอแล้ว มันจะขึ้นมาไหมวะ ดูเหมือนเขาจะไม่ขึ้นมานะครับเขาก็น่าจะ กลัวเหมือนกันนะ แต่เขามีลูกซองนะยังไงเขาก็ไม่ทันผมหรอก กว่าเขาจะขึ้นมาถึงเขาต้องแตกก่อนนะครับ เป็นงานครับคนนี้เป็นงานนะไม่กล้าขึ้นมานะครับ ก็มาดิครับเอ้าอย่างนี้มายังไงลูดลูดลูดเอาลูดไม่โดนโอ้โห หมดแม็กก่อนนะเอาเจ็บเจ็บเอาลูดไปคืนนี่แน่นี่แน่เป็นไงเอานี่นี่จังหวะนี้ลงไปเลยครับไปนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหแตกไปดิสวยสวย โอ้ยเอ้าอันนี้ใครอีกโอ้โหยิงยิงยิงโอ้โหพันลิ้นแล้วตอนนี้ผมพากไม่ถูกแล้วโอ้โห พูดไม่ทันแล้วพันลิ้นแล้วตอนนี้โอ้โหยิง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 แตกไปดิสองยิงยิงนี่แน่ เป็นไง MP60 ลูดต่อซ้ำไม่แตกครับตุ้งตุ้งตุ้งนี่แน่ตุ้งตุ้งนี่แน่สวยแตกหนึ่งสวยพี่สวย
Okay.
โอ้โหตอนนี้ก็6 คิวแล้วครับ ยิงอย่างเดียวไม่ได้ดูครับได้6 คิวแล้ว โอเค จังหวะนี้เราก็พันยาวนะครับ เดี๋ยวเราออกตามล่าคนต่อเลยนะครับ โอเค เอ้ยแล้วใครมันมายิงเราเนี่ยเอ้ยมายังไงวะเนี่ยโอ้ยยิงกูเหรอนี่นี่ หัวแตกไปดีครับโอ้โหแล้วนี่ใครมายิงอะไรตรงนี้ ไหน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 อยู่ไหน นี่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 โอ้โหแตกไปดี แตกสองครับเมื่อกี้ครับ ยังโหดนะครับน้องๆก็ดูเอายิงเต็งหัวครับ ไม่อยากจะโม้เลย ปืนพี่มันแรงครับเนี่ย AK อะไรไม่รู้นะครับเนี่ยสุ่มมาได้24 ชั่วโมงครับโอ้โห โคตรจะฟูนะครับโอ้โห แตกแล้วครับตอนนี้ก็8 คิวแล้วครับ ของยังฟูครับตอนนี้สกบ4นะครับเก็บสกบ4มาก่อนครับ มันชื่อว่าอะไรนะปืนนี้ท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้นะ AK อะไรก็ไม่รู้นะ ช่างมาเถอะสนใจมาเถอะ สุ่มมาได้แค่24 ชั่วโมงครับ ซึ่งเราก็ใช้บัตรฟรีสุ่มเอานะครับ ปืนตัวนี้ ก็จะแบบว่ามันแรงมากครับเอาแล้วใครมายืนทำอะไรนี่นี่นี่โอ้โหแตกไปเลยอะครับ สะกิดหลังพี่เหรอน้อง มาสะกิดหลังพี่ทำไมอะครับหัวแตกไปเลย โอเคใครอยู่ข้างล่าง ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่นี่นี่หัวแตกไปอีกแล้วไหนใครอยู่ไหนอีกเอานี่มองไม่เห็นก็ยิงหัวได้โอ้โหยิงทะลุต้นไม้ครับ ผมเปิดโปรนะครับนี่โปรยิงทะลุต้นไม้นะครับโอ้โหไม่มีใครทำได้ครับ ผมเป็นแบบมือซ้ายของ GM นะครับ GM ให้โปรนี้ผมมาเลยนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้โม้นะแค่ไม่อยากจะคุยเฉยๆนะครับจริงๆนะผมเป็นพวกแบบ พวกแบบโหดน่ะ เป็นพวกคนโหดนะครับก็ดูก็คิดดูเอานะครับ โหยิงทะลุต้นไม้ได้ครับโหไม่มีใครทำไม่ได้ครับ โหดสุดๆแล้ว โอเค วันนี้เราก็หาคนต่อเลยนะตอนนี้เราก็ได้มา11 คิวนะ สักเอาอีกสัก2ตัวจะได้ไหม ขออีก2ตัวพอนะครับเดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนบ้างนะเดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าเราฆ่าคนเดียวเลยครับ เดี๋ยวจะเพื่อนบอกโอ้โหโหดเกิน ไหนเอาใครมายืนทำอะไรตรงนี้นี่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 โอ้โหคนนี้ยังถึงครับนี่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 โอ้โห หัวแตกครับหัวแตกอย่างเดียวครับ ยิงแต่หัวครับ ก็คิดดูโหดไม่โหดก็ดูนะครับ สเต็ปนี้ก็ ทำง่ายๆนะครับ ใครๆเขาก็ทำเป็นนะครับลุกนั่งยิงนะครับโอ้ กำลังคิดครับช่วงนี้นะครับ สเต็ปนี้ผมเป็นคน คิดเองนะครับมีแต่คนลอกเลียนผมนะเดี๋ยวผมจะไปสอนนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปสอนนะครับ
เฮ้ยพวกเด็กๆมันก็หลบกันไปดินี่ยังโอมามันเคารพกูไปดิพวกเฟซบอมปล่อยมันตลกกันไปดิปล่อยพวกลูกตุ๊ดให้มันตบกันไปดิเห็นกู on tour มึงอิจฉากูดิ